ร่วมกลับบ้านโดย ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
คุณผู้ชมครับหลังจากไหว้พระและชมความงดงามภายในถ้ำเขาหลวงกันแล้วช่วงนี้เรามาหาของอร่อยอร่อยมัมกันซะหน่อยพ่อเอเขาบอกว่าลูกๆเนี่ยชอบกินอาหารทะเลมากได้เลยครับแหมงานนี้อาตักกับอารถเมย์จัดให้พาครอบครัวมิตรชัยเนี่ยมุ่งหน้ามากันที่สะพานปลาอำเภอชะอำซึ่งที่นี่นะครับโอ้โหคุณผู้ชมใครไม่เคยมานี่บอกเลยนะครับว่าพลาดอย่างแรงเพราะของทะเลเขาเนี่ยสดและก็ราคาถูกมาก
ทุกคนครับชาวชะอำจ้าเพชรบุรีต้องบอกเลยฮะ
เฮ้ย
20 ปีเต็มๆ
เขาหนีหมดแล้ว
ไม่เคยเปิดเผยมาก่อนนี่ครับลูกสาวที่น่ารักของคุณเอ-ไชยา มิตรชัยครับผม ยังไม่พอนะฮะวันนี้เขาจะมาเปิดเผยอีกครับกับเมียคนที่7ครับผมเมียคนที่7ครับผม
เขาบอกว่าที่นี่ถูกมากเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแบบขึ้นอาหารทะเลขึ้นมาจากเรือประมงแบบสดๆเลยก็เป็นชาวประมงที่นี่เนี่ยขึ้นมาขายพ่อเคยทำกับข้าวให้กินบ้างไหม
โหบ่อยเลยค่ะ
หรอ
เข้าครัวแทบทุกวันเลย
แสดงว่าพี่เป็นคนทำกับข้าวชอบทำกับข้าว
ใช่ครับ
ทำกับข้าวเก่ง
พ่อทำอะไรอร่อยสุด
ตอนนี้ชอบยำขนมจีนอร่อยมากหนูกินที่ไหนก็แบบ
นี่เห็นบอกว่าวันนั้นอยากกินมากโทรบอกพ่อพ่ออยากกินยำขนมจีนแล้วพี่เอก็แบบน้องอยู่หอใช่ป่ะคะ
ใช่
พี่เอต้องเอากับเครื่องกับข้าวไปส่งให้ที่หอไหม
เอาไป
โอ้ยดูสิน่ารัก
น่ารักมากเลย แฟนคลับรายการกลับบ้านเรารักรออยู่นะครับนี่คือหอยนางรมแบบสดๆกันเลยนะฮะอยากกินกันแล้วสิ มา
เปลือกก็ทิ้งเหอะนะเราพูดจริง หอยหวานเมื่อกี้
เอาละ
ซื้อเสร็จสำเร็จพัน เงยได้กับข้าวกับปลามาเป็นที่เรียบร้อย <laughs> มานั่งชิวๆริมหาดชะอำกันซะหน่อยเพราะงานนี้นะครับเราก็มีเรื่องเมาส์กับคุณพ่อเอ-ไชยา มิตรชัยกันแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยจริงๆ
เอาล่ะหลังจากที่เราไปซื้ออาหารทะเลกันมาค่ะในงบ
หมดไปกี่บาทครับเนี่ย
1,400
โอ้โห
มีทั้งกั้งทั้งกุ้งทั้งปูทั้งหอย
อันนี้ 1,400 เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่
งั้นผมขอเลยนะฮะ
ขอกินอาหารทะเลเหรอลูก
ขอตังทอน600 บาทขอตังทอน600 บาทขอตังทอน600 บาทครับ
ได้พ่อมาเยอะมากเลยนะเนี่ย
เคยหัดให้เป็นพระเอกลูก แต่พอเล่นไปเล่นมาแล้วมันฮา
คือหน้าตลก
คือเขาพูดอะไรเขาพูดแบบสำเนียงของเขาอะค่ะไม่มาพระเอกไงก็ไม่
สำเนียงอะไรอะแต่ว่าสาวน้อยคนนี้ได้ชัวร์
ได้
เอาไหนแป้งน้องแป้งฝึกมาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ร้องได้ไหม
ชีวิตของเจ้า ชุริง เหมือนว่า
เราไปฟังตรงสีไพรลูก
ทำหล่น
พอ
เฮ้ย นี่เสียงเขาแบบไอ้นี่เลยอ่ะคือได้พี่เอมาเต็มเลยเอได้บอกได้ข่าวว่าพี่เอเห่อลูกมาก
ลำลิเกถวายลูกเลยจริงๆในห้องคลอดนะฮะพอเมียเบ่งปุ๊บเมียลำ
ต้อนรับลูกเลยทีเดียว
ใส่ชุดเต็มองค์เลยฮะจริงไหมครับผมคุณเอ-ไชยา
เฮ้ยแต่พูดจริงๆนะ ตอนที่เขาท้องเนี่ยตอนที่เขาท้องเนี่ยนะรูปพี่เป็นรูปลิเกนะแล้ว ภรรยาพี่เขาจะเห็นหน้าพี่แต่งลิเกตลอด อันนี้เกิดออกมานะคิ้วเนี่ย
เข้มมาเลย
เข้มมาเลยจริงๆเขามองทุกวันนะครับมองทุกวันมองทุกวันนะฮะวันที่เขาเกิดเนี่ยพูดจริงๆว่าเห่อมาก เพราะเป็นลูกแล้วเราคิดว่านี่เราเป็นพ่อคนแล้วนะแล้วก็เรามีลูกเป็นของตัวเองแล้วพี่อ่ะอยากเล่นกับลูกเห่อลูกมากค่ะเชื่อไหมว่าเวลาลูกแอะมาทีนึงเนี่ย ทุกคน พี่จะอยู่ชั้นบนจะไม่แอบมองลูกตรงชั้นมองตรงรอบบันไดลงมาว่าเมื่อไหร่ลูกจะตื่นเมื่อไหร่ลูก
อยากจะตื่นอยากให้เขาตื่นมาเล่นด้วย
เวลาลูกบิด คือเขาก็ไม่ได้ตื่นเนี่ยนะครับแต่เวลาที่เขาบิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
มีเสียงบ้าง
มีเสียงบ้างเงี้ยวิ่งเลยวิ่งวิ่งแทบร่วงบันไดอ่ะ
เวลาปลุกของพ่อเนี่ยเวลาแบบพ่อกลับมาจากงานอันนี้หนูก็จำความได้เหมือนกันพ่อกลับมาจากงานเนี้ยค่ะวิธีการปลุกของเขาจะปลุกไม่ธรรมดา เขาจะไถ่จอนหนูอะค่ะดึงแบบดึงขึ้นอย่างเงี้ยพี่ตั๊กต้องลองมันเจ็บมากจริงๆ
คุณเป็นคนซาดิสเหรอเนี่ย
จริงเวลาปลุกหนูอะแล้วก็บีหน้าบิดหน้าอะไรอย่างเงี้ย
คือจะพยายามให้เขา
มันเขี้ยว
ใช่
ไม่ใช่ที่บิดหน้าเนี่ยคือเป็นมันเขี้ยว
ดึงจอนแบบ
ให้รู้สึกเจ็บๆหน่อยจะได้ลุกขึ้นมา
แป้งพ่อรักหนูนะลูกแล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยแป้งพ่อรักหนูนะลูก
ทำไมปลุกอย่างนั้นน่ะไปเอาวิธีนี้มาจากไหน
ไม่งั้นลูกไม่ตื่น
แล้วเขาตื่นไหม
ตื่น
ตื่นแต่ร้องไห้ดิ
ร้องแง่นึงแล้วพอรู้ว่าพ่อมา
ตอนกี่โมง ตอนกี่ทุ่ม
ตี 3
เขาเป็นพ่อที่ใส่ใจทุกอย่างของลูกมากจริงๆนะคือลูกแอะนิดเดียวไม่ได้วันเกิดทุกเทศกาลอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของแชมป์กับแป้งเนี่ยทำให้ทุกอย่างวันเกิดนี่ไม่มีปีไหนที่ไม่มีของขวัญให้ลูก
คือลูกสาวเนี่ยจะชอบตุ๊กตาก็จะหาซื้อที่มันแบบ
ตามศาลเจ้าไหน ที่เราไปหยิบมา
ศาลเดียวกับที่คุณซื้อให้บิลีฟอะฮะ ที่เดียวกันที่คุณบอกอะเนี่ยเคยมาซื้อบิลีฟตอนนั้นผมก็พูดไม่ได้ว่าผมมีลูกอะไรเงี้ยก็ไปซื้อมาแล้วเราอะไปเดินสายตอนนั้นพี่เป็นกระทงหลงทางแล้วเป็นเดือนนะฮะคือไม่ได้เป็นเดือนเลยครับไม่ได้กลับบ้านเลย แล้วก็ไปเจอตุ๊กตาก็แอบเขาซื้อแล้วก็ซื้อตุ๊กตาทหารมาฝากไอ้ตัวนี้ขึ้นคอนโดลูกก็ไม่ได้เราผ่านลิฟต์ผ่านยามไปไม่ได้เพราะว่าหน้าเราเป็นกระทงหลงทางแล้วคนรู้จักหมดเลย ใช่ฮะก็ขึ้นไม่ได้ตอนนี้ก็ โทรเรียกลงมาก็มาที่ หลังโรงเรียนลูกเพราะคอนโดมันจะมีโรงเรียนลูกอยู่ตรงนั้น ก็มากันมืดๆนะครับสักประมาณ 2-3 ทุ่มอ่ะ ก็บอกว่า แป้งพ่อซื้อของขวัญมาให้นะลูก แล้วก็เดี๋ยววันที่4เนี่ยวันเกิดหนูอ่ะพ่อคงไปทำงานอีกเดือนนึงไม่ได้กลับมา แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะลูกอย่าเพิ่งเปิดนะเอาไว้เปิดวันเกิดนะลูก นี่ก็รอ แม่เขาเล่าให้ฟังเชื่อไหมว่าพี่ร้องไห้เลยอะ เวียนเด็กนะพ่อให้วันเกิดพ่อให้วันเกิดอะไรเงี้ยเขาก็แบบ จะเปิดจะแกะอะไรเงี้ยยังไม่ถึงพ่อสั่งไว้พ่อสั่งไว้ยังไม่แกะ
ถามคนนี้ดีกว่า อยากรู้มากพี่หนูว่าทุกคนอยากรู้หมด สาเหตุอะไรถึง ไม่เคยพูดเรื่อง ลูกเลยทั้งสองคนเนี่ย